สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมไปแล้วน้องมีนนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนามีนก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนได้เช่นกันนะคะ มาดูกันว่าในช่วง หก เดือน ครึ่งปีหลังจากนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมีนที่เข้ามาดูช่องนี้ ไพ่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นไพ่ The Chariot อาจจะมีการได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ คบค้าสมาคมกับคนต่างชาตินะคะ หรือต่างภาษานะ หรือต่างแดนต่างถิ่น อาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวไปติดต่อธุรกิจหรือว่าไปทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบต่างชาติอะหรือว่าคุณอาจจะเป็นการทำงานหรืองานของคุณเกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ การขนส่งนะจากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่งหรือ transportation นะคะ ก็คือการขนส่งนั่นเองนะคะอ่ะหรือคุณ ชาติเกิดของคุณอยู่ในกรกฎไหมนะคะธาตุน้ำธาตุน้ำแต่ว่าการเดินทางนี้เนี่ยเป็นการเดินทางในเรื่องของ inner ก็ได้เนาะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ mental health หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นความรู้สึกที่ว่าอยากเป็นอิสระหรือมีการเดินทางเพื่อไปปลดปล่อยเป็นอิสระอะไรประมาณนี้เออไพ่ The Fool ขึ้นนะคะ คือเหมือนจะได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปอะไรที่แบบทำให้คุณใจฟูอะไพ่ Two of Pentacles นะคะเอ่อเหมือนคุณอาจจะต้องมีการ หมุนเงินผันเงินนะคะ อาจจะมีการ exchange ก็ได้นะแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เป็นเปลี่ยนสกุลเงินจากเงินบาทเป็นเงินยูโรเป็นเงิน ดอลลาร์เป็นอะไรก็ว่าไปนะเออก็อาจจะมีส่วนได้ คุณอาจจะเดินทางไปหาแฟน ไปท่องเที่ยวกับแฟนนะคะ มีการผันเงินเปลี่ยนเงินกันก็ว่าไปนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกัน สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงได้บ้าง Soulmate ค่ะ คุณอาจจะได้เจอ soulmate แล้วก็จะได้มีการเดินทางร่วมกัน หรือการเดินทางในครั้งนี้ของคุณจะนำไปสู่การเจอ soulmate หรือคนที่คุณคบหาอยู่ในตอนนี้ก็คือ soulmate คือคนที่คุณรู้สึกได้แล้วว่า คนนี้แหละที่จะเป็น partnership เป็นคนที่มีความรู้สึกที่มันมี มันมีสัญญาใจร่วมกันอะไรเงี้ย เป็น life partner เป็นคนที่คุณอยากได้มาเป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่แบบเป็นคนรักให้กับคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ คราวนี้มาดูคนที่คุณมีประเด็นมีเอ่อ มีประเด็นหรือว่าคบหาอยู่ดีกว่า คิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เพราะไม่เห็นไพ่ ไม่เห็นไพ่ตัวตนของคุณมันมีอาการแบบแย่เลยอะเพราะมันกำลังไปได้ดีนะคะ แล้วต่อด้วยไพ่ soulmate เนี่ยมองว่าตัวคุณน่าจะเจอเนื้อคู่ soulmate แล้ว แล้วก็ soulmate ในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงของการเดินทางในความสัมพันธ์ การเดินทางในการสร้างความสัมพันธ์กันอยู่นะคะขอดูซิว่าตัวเขาคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนคนนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้พบได้เจอคุณน่ะ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่แบบก้าวถ้วยอะแค่การที่ได้รู้จักกับคุณเขาก็รู้สึกดีมากๆแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินทางหรือว่า move on จากสิ่งเดิมสิ่งเก่าเพื่อที่จะมาลองเริ่มต้นกับคุณหรือมีการเดินทางอะไรร่วมกัน หรือย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะเขา เขาเหมือนกับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่พูดจาได้ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่วางแผนเก่ง ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อเยินยอนะ เออชอบแล้วก็ประทับใจในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่วางแผนได้ดี เป็นคนที่พูดจาดี ฉลาด เรียนหนังสือเก่งนะคะ แล้วก็เขาชอบที่จะมีคุณเป็นแบบให้ช่วยนำทางเขาอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าไปถึงไหนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีความก้าวหน้าไปถึงไหนกันบ้างคะชาวลัคนาราศีมีน อู้คนนี้คือคนที่คุณหมายปอง เขาเลือกคุณคุณเลือกเขาค่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างก็เลือกกันเนาะ จะมีการพูดคุยกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ถ้าเพิ่งรู้จักกันหรือว่าทำความรู้จักกันก็จะทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ อืม เอ่ออาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า จะไปต่อดีไหม เกิดความกลัวในระหว่างทางในการมีความสัมพันธ์ก็ได้ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย ต่างคนต่างก็เลือกกัน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องรู้สึกว่า เออ ฉันไม่อยากไปต่อหรือฉันแบบ ฉันกลัวความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะงั้นเนี่ยก็อย่าคิดมากจนเกินไปแค่นั้นเองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่าไพ่ใบชานะคะ อยากบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง ถ้าอยากบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างคะ ถ้าอยากบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง Hand นะคะ in need of help assistance and guidance นะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ ขอความช่วยเหลือได้นะคะ ยกมือขอคำเอ่ออยากถามนะคะ ถามได้นะคะอืม มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่หรือคนรักของคุณอาจสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ Deep personal strength and peace that assure success นะคะ ขอให้คุณตั้งสติดีๆนะคะแม้คุณจะอยู่มันต้องใช้สติแล้วก็ความเงียบอะในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็แน่นอนว่ามันจะสำเร็จนะ แม้มันจะดูมีอุปสรรคดูมีอุปอุปสรรคขวางกั้นเนาะเป็นภูเขาเป็นทิวเขาที่กว้างใหญ่ แต่คุณก็สามารถที่จะปีนข้ามมันไปได้นะคะ แค่ใช้สติแล้วก็วางแผนดีๆเท่านั้นเอง โดยเฉพาะกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเงินนะคะ หรือคุณอาจจะต้องใช้เงินเยอะเกี่ยวกับการเดินทางสักหน่อยนะคะ ในช่วง หลังหกเดือนนี้นะคะครึ่งปีหลังนี้นะอ่ะขออนุญาตเปิดไพ่ไปใช้กับชาว ขอไปค่ะ <laughs> ไม่รู้มีใครพูดถึงหรือเปล่า <laughs> เอาขอเนี่ยเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ขอไพ่ใบชาค่ะ อืม เดือนที่ดีเด่นของคุณหรือว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องระแวดระวังคือเดือนมกรานะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาหรือว่าจะมีการเริ่มต้นหรือว่าอะไรที่ หรืออะไรที่มันดู flow flow อ่ะ ช่วงเดือนมกราอาจจะแช่แข็งเอาไว้อยู่นะคะ Sorrow over loss เดือนมกรานะ <coughs> Oh kiss me ขอโทษค่ะ อ่ะ เดือนมกรานะคะ อืม เนี่ย ความรู้สึกของคุณอาจจะฟรีดเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ใกล้ตัว อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นสิ่งของที่คุณรักหรือเป็นอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนมกรานะคะ ก็ให้ดูดีๆเนาะอืมอาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่าง แค่นั้นเองนะ ก็ดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกระทบกับคุณบ้างนะคะ เพราะทำให้ความรู้สึกของคุณรู้สึกเหน็บหนาวรู้สึก จากคนที่เคยเข้มแข็งอะแล้วกลับกลายเป็นคนที่เย็นชาไปได้นะ เพราะฉะนั้นก็นะคะทำใจยอมรับรอเอาไว้ก็แล้วกัน แต่ว่าจากนี้ไปอีกกว่าจะถึงเดือนมกราก็อีกหลายเดือน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อย่าเป็นกังวลไปมากกว่าที่มันควรจะเป็น อย่าลืม enjoy กับสิ่งที่ยังเห็นอยู่ที่ยังมีอยู่ตรงหน้ามากกว่ากับสิ่งที่เขาแค่ทำนายไพ่ใบนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นของใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวดีกว่า ถ้ากลัวนะคะ หรือช่วงใกล้ๆเวลา หรือว่าเรารู้สึกแล้วว่าเออเออเรามีเรามีสัญญาณว่าเราจะสูญเสียอะไรบางอย่างเนี่ย ก็ไปดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอที่คุณไว้ใจนะคะ ประมาณนี้ชาวลัคนาราศีมีนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะอ่าส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย